สวัสดี
ปีใหม่ กับสวัสดีปีใหม่นะคะดิฉันดร.ดาวใจไพจิตรค่ะดิฉันก็มาขออวยพรนะคะให้แฟนคลับทุกท่านจะเป็นภาคใต้นะคะภาคใต้ดิฉันมาบ่อยและมีความสุขที่ได้มาเสมอนะคะ ก็ภาคอื่นๆด้วยนะคะถ้าได้ดูนะคะให้มีความสุขค่ะความสุขเป็นสิ่งที่คนปรารถนาแต่ความสุขเนี่ยนะพูดจริงๆแล้วนะไม่มีใครหาให้เราได้นะเราต้องหาให้ตัวเรานะ แต่ความสุขที่แท้จริงคือการให้การรู้จักแบ่งปันให้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะส่วนความสุขที่เราจะเสพเข้ามาตัวเองนั่นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเรารู้จักให้คนอื่นบ้างตามสมควรนะคะนั่นแหละคือสุขที่แท้จริงดิฉันคิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเรารอดแล้วก็ช่วยคนอื่นบ้าง เกื้อกูลหยิบยื่นบ้างนะคะ เท่านี้แหละค่ะขอให้มีความสุขตลอดปีนะคะสวัสดีค่ะ
นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่